มะนาวโคตรดก ติดดอก ออกผล ลูกดกเต็มต้น ทำยังไงครับให้มะนาวของเราติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ การทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือกาแฟนี่นะครับ กาแฟซองเดียวสามารถทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ หนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยกาแฟซองนี้กันเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลอย่างแรกเป็น กาแฟครับ กาแฟหนึ่งซอง อย่างที่สองไข่ไก่นะครับ อย่างที่สามนี่ครับผงชูรส เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ น้ำเปล่า เราเตรียมมา ใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราจะชงน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะครับ แต่วันนี้เราจะใช้น้ำเย็นก็คือแบบนี้นะครับ เราใส่กาแฟลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เราคนนะครับ คนกาแฟจนละลายนะครับ กาแฟก็สามารถไล่แมลงได้ด้วยนะครับ กำจัดแมลง ที่มากัดกินใบมะนาวหรือว่ากิ่งก้านมะนาวได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนี่ครับไข่ไก่ครับ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เพิ่มโปรตีนวิตามินแคลเซียม ให้กับต้นมะนาวของเราใส่ลงไปเลยครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมต นั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งดอกเร่งผล และทำให้ขั้วเหนียวไม่หลุดง่ายนะครับ นี่ครับใส่ลงไปแล้วครับหนึ่งช้อนครับ หนึ่งช้อนชาก็พอนะครับ ช้อนชานี้เราก็กะเอาประมาณนี้นะครับ คนเลยครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ นี่แหละครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เสร็จแล้วให้เราเทใส่นะครับ ในเครื่องฉีดพ่น แล้วนำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านตามยอดของต้นมะนาวได้เลยนะครับ จะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ สองลิตรครับ เทปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เราใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแล้ว เราก็ทำการปิดฝาครับ ปิดฝาให้แน่น แล้วก็เขย่าส่วนผสมครับ ให้เข้ากันอีกที แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับ
พ่นตามกิ่งตามก้านมะนาวแบบนี้รับรอง มีมะนาวให้ติดดอกออกผลตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ และอย่างหนึ่งก็คือเก็บกินไม่หวาดไม่ไหวนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำปุ๋ยน้ำบำรุง มะนาวให้ติดดอกออกผลในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดี ครับผม